สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการเดินทางนะครับในถนน สองหนึ่งสี่นะครับมาจากอำเภอปราสาทนะครับ จะเข้าสู่แยกหนองเต่านะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับแยกนี้นะครับ เรียกว่าเป็นแยกใหญ่สำหรับการเดินทาง ที่มาจากหมายเลขสองสี่แล้วเลี้ยวเข้าสองหนึ่งสี่นะครับถ้าซ้ายมือเราก็ไปบุรีรัมย์นะครับเป็นวงแหวนนะครับรอบ ตัวเมืองสุรินทร์นะครับอันนี้คือฝั่งทางทิศใต้นะครับถ้าตรงไปก็เข้าเมืองนะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับเพื่อ มุ่งหน้าไปเข้าถนนสองเก้าสามนะครับ แอดมินเองก็เดินทางบ่อยนะครับสมัยก่อนเป็นสองเลนนะครับถนนเส้นนี้นะครับก็ขยายมาไม่กี่ปีนะครับขยายเป็นสี่เลนนะครับ ก็ขยายมาเป็นช่วงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับทั้ง ฝั่งทางวงแหวนทิศเหนือและทิศใต้นะครับรอบตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับรอบตัวเมืองสุรินทร์นะครับนี่คือบรรยากาศของถนนสองเก้าสามนะครับ การเดินทางมาจาก กรุงเทพก็แอดมินก็ใช้เส้นนี้แหละครับ ไปศรีสะเกษนะครับ เป็นบรรยากาศของการเดินทาง ถนนสองหนึ่งสี่ตัดกับถนนสองเก้าสามนะครับเราจะเข้าไปร่วมกับถนนสองสองหก ที่ตรงช่วงแยกโรบินสันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับแล้วก็ เป็นสถานที่ราชการนะครับเส้นนี้ส่วนมากนะครับ บรรยากาศก็จะเป็น โล่งๆนะครับสำหรับบายพาสสุรินทร์นะครับ ฝั่งทางทิศใต้นะครับ การเดินทางช่วงประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับที่เราผ่านตรงนี้นะครับ ถนน สวยอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้งานกันสะดวกสบายขึ้นเลยนะครับที่นี่นะครับ วงแหวน รอบเมืองสุรินทร์นะครับ ฝั่ง ทิศใต้นะครับ ก็รอบหมดนะครับทั้งจะไปบุรีรัมย์ไป ร้อยเอ็ดนะครับ ศรีสะเกษนะครับรอบแยก ที่กว้างสะดวกสบายนะครับ ตรง บายพาสสุรินทร์นะครับ ก็ตรงนี้ก็มีสถานที่ สถานที่ราชการนะครับเรียกว่าเป็นศูนย์ราชการนะครับติดต่องานก็ไม่ต้องเข้าเมืองนะครับมาที่ เส้นนี้นะครับ เป็นผังเมืองที่สวยงามอีกจังหวัดหนึ่งนะครับเราเดินทางโดยไม่ต้อง เข้าฝ่าตัวเมืองนะครับได้สะดวกสบายนะครับ เส้นทางของ บายพาสสุรินทร์นะครับ การเดินทาง ของนิคมออนทัวร์ในวันนี้นะครับหลังจาก ที่เราเดินทางผ่านอำเภอปราสาทมานะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผมลงคลิปไปอันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับที่ผมได้เดินทางไป ที่อำเภอปราสาทนะครับวันนี้ก็เราก็ได้มาเข้าเมืองกันนะครับก็จะรีวิวเส้นทาง เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับได้ออก มาถนนเส้นนี้นะครับผมไม่ได้มาเส้นนี้ประมาณ สองสามเดือนแล้วครับก็อยากจะถ่ายช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงนี้ก็เป็นที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ก็คือต้นเดือนตุลานะครับ ได้เห็นบรรยากาศช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับที่ถนนแห่งนี้นะครับสองเก้าสามนะครับ ระยะทางที่ผมจะเดินทางไปก็ประมาณสิบกิโลนะครับจากแยกหนองเต่าไปถึง แยกโรบินสันนะครับก็ ประมาณนะครับสิบกิโลนะครับสิบกิโลเมตรนะครับจะจะผ่านแยก ที่ไปสังขะนะครับตรงข้างหน้าเราเป็น แยกตรงดูโฮมนะครับแต่ก่อนก็เป็น ไอ คิว นะครับผมก็เคยมาทำงานอยู่ที่ ออกอีเวนต์นะสมัยทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับมาจัดงาน ที่ ไอ คิว อยู่นะครับสมัยก่อนนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ เป็นทางสองเลนอยู่เลยนะครับ บรรยากาศ ของการเดินทางนะครับ ดูถนนดูวิวนะครับตรงนี้ก็จะมี ร้านค้าไม่เยอะเหมือนเส้นหลักๆนะครับร้านค้าพวกน้ำอ้อยน้ำไก่ย่างส้มตำนะครับก็มีห่างๆนะครับไม่เยอะเหมือนกับถนน สองสองหกนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นส่วน ตึกอาคารพาณิชย์แล้วก็สถานที่ราชการแล้วก็ ร้านค้านะครับ ก็ค่อยๆขยายตัวออกมานะครับ ตาม ถนนนะครับเพราะว่าถนนก็ ขยายเต็มที่ได้ไม่ไม่กี่ปีนะครับไม่แน่ใจว่าประมาณ สองสามปีหรือเปล่านะครับ ถ้าเต็มถ้าเต็มสี่เลนนะพูดถึงเต็มนะครับแต่ว่าขยายมาเป็นช่วงๆนะครับ ก็ถือว่าถนนสุรินทร์ก็สวยงามนะครับ สะดวกสบายในการเดินทางนะครับรอบตัวจังหวัดเลยนะครับ ฝั่งทางเหนือผมก็เคยใช้บริการแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ยังยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปดีกว่านะครับนี่ก็คือฝั่งทางทิศใต้นะครับได้ วิ่งบ่อยมากเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับก็ อยากพามาเดินทางด้วยกันนะครับกับอีกหนึ่งบรรยากาศของ เมืองสุรินทร์นะครับ รอบนอกนะครับ นี่ครับเราจะเห็นฝั่งขวามือก็เป็น อาคารพาณิชย์นะครับ หรือเมืองก็เริ่ม ขยายตัวออกมาเรื่อยๆนะครับนี่สองฝั่งเลยนะครับเริ่มขยับขยาย มาความเจริญก็มาตามถนนอย่างนี้แหละครับถ้ามีความเจริญเข้ามาปุ๊บอาคารพาณิชย์ ก็จะเริ่มตามมานะครับร้านค้าร้านขายหรือว่าเจ้าของธุรกิจต่างๆก็มา เปิดให้บริการกันนะครับ เราจะ ถึงแยกสังขะนะครับตรงนี้นะครับถ้าเลี้ยว ขวาไปเราจะไปอำเภอสังขะนะครับ ขวามือเราเป็น โมเดิร์นเทรดนะครับหรือว่าเป็น ร้านดูโฮมนะครับ ถ้าซ้ายมือเราไป เข้าตัวเมืองนะครับเส้นนี้ก็ตรงๆเลยก็จะไปเชื่อมกับสองสองหกไปบุรีรัมย์นะครับจะผ่านหน้า โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาเราก็จะไปอำเภอสังขะตรงไปก็จะเป็น แยกไปศรีสะเกษนะครับแล้วก็ตรงไปอีกก็จะนู่นนะครับไปร้อยเอ็ดนะครับมันก็จะวนเป็นวงแหวนรอบ เมืองสุรินทร์นะครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็นไทยวัสดุนะครับ เรียกว่าถนนดีมากนะครับเราก็ทำความไวได้สะดวกสบายขับรถแล้วก็ ง่ายต่อการขับรถเรียกว่าถ้ามีเส้นทางแบบนี้เราก็ขับไม่เหนื่อยนะครับก็จะทัศนวิสัยก็ดีนะครับถนนดีนะครับ ช่วง ปลายฝนต้นหนาวต้นเดือนตุลาพามาเดินทางด้วยกันในวันนี้ที่ บายพาสสุรินทร์นะครับฝั่งทางทิศใต้นะครับจากหนองเต่า มาแยกโรบินสันนะครับข้างหน้าเรานั่นนะครับ คือ จะไปศรีสะเกษนะครับแยกศรีสะเกษถ้าเราเลี้ยวขวานะครับ เป็น ตรงนี้จากแยกสังขะไปตรงนี้ไม่ไกลนะครับก็จะไกลแต่ช่วงหนองเต่ามาแยกตรงสังขะนะครับ การขับรถนะครับ บรรยากาศของ การเดินทาง นะครับอีก คลิปหนึ่งนะครับที่นิคมออนทัวร์นำมาฝากนะครับ เอฟ ซี ทางสุรินทร์นะครับหรือว่า ใครที่ไม่ค่อยได้ผ่านนะครับก็จะเห็นบรรยากาศช่วงนี้นะครับ ของ ผมนะครับได้เดินทางมาตรงนี้นะครับ วงแหวนสุรินทร์นะครับ เราเห็นป้ายเขียวๆแล้วนะครับถ้าตรงไปเราก็จะไปร้อยเอ็ดนะครับซ้ายมือก็ ก็เข้าเมืองอีกนะครับ ส่วนเราก็จะเลี้ยวขวานะครับเพื่อเข้าสู่ถนน สองสองหกนะครับตรง เรียกว่าไปศรีสะเกษนะครับอีกประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ พามาเดินทางในเส้นหลักนะครับ สองหนึ่งสี่ สองเก้าสาม แล้วก็สองสองหกนะครับสามเส้นทางในวันนี้ที่เรา จากหนองเต่ามานะครับถึงแยกตรงนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ